ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็มาฮอดบ้านหนองเดิ่นแล้วครับ เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขตครับ บ้านน้องดี้ครับ มื้อนี้พอดีจะมาแจ้งข่าวดีกับน้องดี้ครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีจาก USA ครับผม มอบโอนเงินมาให้เพิ่น 1 ล้านกีบครับผม เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 เป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ 50 ดอลลาร์ เมื่อ 50 ดอลลาร์ เป็นเงินตั้ง 1 ล้านกีบพู้น หลายเนาะ 50 นะ <laughs> นี่พอดีนี่ แม่เฒ่าเพิ่น อันนี้พ่อเฒ่าบ่นี่
อันนี้พ่อเฒ่า
สบายดี น้องดี้อยู่อยู่บ่
ย่อมือขึ้นเลย
ครับผม
อยู่ อยู่ อยู่
พ่อเฒ่าก็บ่ได้เฒ่าปานใดเนาะ แม่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยนี่ มาแล้วครับผม นี่ ครับ สบายดี มาเยี่ยมน้องดี้
ขึ้นมาเลย
สบายดีน้องดี้
สบายดี
นี่ครับ มาเยี่ยมน้องดี้ แจ้งข่าวดีเพิ่น FC เพิ่นให้มา มอบให้น้องดี้ครับ น้องทิพย์บ่ น้องทิพย์ก็มอบให้เพิ่นไปแล้ว โอนเงินมามอบให้น้องดี้กับน้องทิพย์คนละล้านกีบ เดี๋ยวมอบให้เพิ่นก่อน มันจะลืม นี่ เอาล้านกีบเด้อ เอานับเบิ่งกัน เอาครบอยู่บ่ นับเบิ่งดู มีจักใบ
ขอบใจเพิ่น
ขอบใจหลาย
ครบบ่ อ้าว
ขอบใจเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย หาเงินได้เด้อ
ครับ น้องดี้ครับ เพิ่นก็อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีจาก USA นะครับ เฮือนเพิ่น เฮือนผู้ไทยนี่ครับ เอกลักษณ์เฮือนผู้ไทย ทุกเฮือนต้องมีเตา เตา นี่เพิ่นยังดีได้ใส่ฟืน ใส่ฟืนแล้วใส่ถ่านตัวนี้
ถ่าน
บ่
ถ่านฟืนนำ
ถ่านนำ ถ่านนำฟืนนำเนาะ
เออ มันมีสอง
ประหยัด นี่แม่เฒ่าเพิ่น
แม่เฒ่า
แม่ยังบ่ทันได้แก่เนาะ อายุเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้
เท่าไหร่ล่ะ 50 ปลาย
55
พู้นน่ะ 55 ลูกสาวก็ไปอยู่กรุงเทพฯบ่
แม่นแล้ว อยู่กรุงเทพฯ แม่ของดี้นี่ ได้ลูกสาวผู้เดียวแหละ
บ่ เลี้ยงหลานให้เพิ่นบ่บัด
เลี้ยงหลานน้อย
ดี้ก็เลี้ยงตั้งแต่
ดี้นี่ก็เลี้ยงตั้งแต่เดือนหนึ่ง
โอ้
ออกมาแต่ท้องแม่เดือนหนึ่งแหละ ยายเลี้ยงเอาเลย
โอ้ ส่ำว่าลูกยายแล้วเนาะ
เออ แต่เก่าก็บ่เอิ้นเฮ็ดแม่ เอิ้นยายพู้นแหละ
นี่ผู้น้องชายก็
น้องชายนี่เด้ นี่น้องชายน้องเพิ่นเด้นี่
โอ้
เพิ่นได้สองผัวเด้ ผัวที่สองตัวนี้
โอ้ เพิ่นคนงามเนาะ
ก็บ่ได้งาม
เพิ่นคนงาม เพิ่นได้หลายผัว
ແຕ່ມັນບໍ່ຖືກກັນເດ້. ມັນກໍເລີຍໄປຄົນທາງ.
ເອີ ก็จังซั่นแหล้ว
ທຸກຍາກຢູ່ນີ້ແຫຼະ ແມ່ເຖົ້າກໍລ້ຽງຫຼານ ໄດ້ໃຫຍ່ແລ້ວກໍລ້ຽງຫຼານ.
ไผล่ะเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาให้บัด?
ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກະ ອັນລາງເທື່ອກະລູກເພິ່ນໄປທຳງານ ເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍ.
โอ้
ແລ້ວກະລູກຫຼານນຳມື້ນີ້ແຫຼະຊ່ອຍ.
หลายอยู่บ่ ข้าวงามอยู่บ่
ເຂົ້າກະ
ດີ ດີ ເຫຼວເຫັນຢູ່
ນີ້ແຫຼະ ນາແຫຼະ.
โอ้ นาตีนบ้าน
ແຕ່ມັນບໍ່ຫຼາຍລູກ.
ได้ปีละจักสอบล่ะ?
50-60 ນີ້ແຫຼະ.
พอกินอยู่บ่
ບໍ່ພໍແລ້ວ.
โอ้ 50-60 บ่ เฮ็ดนาบ่พอกินเนาะ อยู่นี่เนาะ
ບໍ່ພໍໄດ໋.
โอ้
ເອີຍ ທຸກຍາກ.
ต้องได้จัก 80 เนาะ จั่งจะพอเนาะ
ເອີ ໄດ້ພຸ້ນແຫຼະ ຄືຊິພໍກິນຢູ່.
แสดงว่าได้ซื้อข้าวกินคือกันเนาะ
ຊື້ແຫຼະ ມັນບໍ່ມີ
ครับ
ໄດ້ຊື້ກິນຫັ້ນແຫຼະ.
ປັນພຸ້ນປັນພີ້.
ยืมทั้งซื้อทั้งยืมเนาะ อาจจะไปคืนเขา
ແມ່ນແຫຼະ ບັດໄປຖອກໝູເບິດ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຈ່ອຍແລ້ວ ບັດນີ້ມັນກໍບໍ່ພໍກິນແລ້ວ.
ครับ
ແຕ່ວ່າຄັນວ່າບໍ່ເປັນໜີ້ໝູ່ນີ້ກະຊິຄ່ອຍເຫັນຢູ່ ແຕ່ເຮົາກິນກ່ອນແລ້ວ. ມັນກໍບໍ່ພໍ.
นี่แหละ ไปถ่ายน้องดีครับ ไอ้น้องไอ้ทิพย์ ว่าบ่มีพัดลม เพิ่นก็ซื้อ FC ก็มอบเงินซื้อพัดลมให้คนละโต บาดว่าบ่มีไอ้ถุงรองเท้าบ่ อยากซื้อรองเท้าบ่เจ้า เออ เอาไปซื้อให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
โดย
เออ เพิ่นก็เลยมอบมาให้ ไปซื้อรองเท้า
ขอบมุกขอบใຈ.
เออ มีแต่คนใจดีเด้ FC ช่องตุ๊กตุ๊ก family มีแต่ผู้ใหญ่ใจดี เฮ็ดหยังล่ะ กินข้าวแลงมื้อนี้
บ่มีหยังกินลูก ยังบ่มีหยังอยู่ จักสิกินหยังล่ะ บางเว็นนี่กินหน่อไม้
โอ้
หน่อไม้
โอ้ หน่อไม้นี่ถืกกันคักเนาะกับผู้ไทยนี่เนาะ มันหาง่ายบ่ช่วงนี้
หาง่าย ก็กับมันบ่มีเด้ ก็กินแต่หน่อไม้นี่แหละ
คุณยายนี่คนเซโน
บ่
เออ
โอ้
เสปาก ฟังว่าจะฟังเสปาก
บ่แม่นผู้ไทยปานใดเนาะ เออ ข้อยก็นึกว่าผู้ไทย
ลาว
ผู้ลาว
เออ
ลาวลุ่ม
ลาวอยู่เซโน
เพิ่นลาวเซโน ลาวแท้ บ่แม่นฝั่งผู้ไทยปานใด มาเป็นดองผู้ไทยบ่
นี่มาเฮือนผัวแล้วแม่
จะไปจีบเพิ่นได้จังได๋ล่ะนี่
เป็นทหารอยู่เซโน
โอ้ นี่เพิ่น
ลาวเป็นแพทย์แต่เก่า
โอ้ แพทย์ทหารบ่
1987 เอานี่ เอายายนี่ 1987 30 กว่าปีแล้ว
พู้นน่ะ
เออ เป็นได้เมียมา
ผัวเดียวเมียเดียวเลยบ่
แม่น แม่นแม่น
น่ะโอ้
ผู้สาวเมีย ผู้สาวเมียบ่าว
เออ ผัวสาวเมียบ่าว
บ่แม่น เมีย ผัวเมียใบ้
ใผโทรมาแล้ว ฮับก่อนติ
นี่น้องดีก็งามงามครับ มาโดนแล้วบ่ มาฮอดโดนแล้วบ่น้องดี
โดนแล้ว
บ่
นึ่งข้าว
โอ้ย นึ่งข้าวจนสุก บ่ คนนึ่งข้าว
นึ่งข้าวมาบ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
พอดีนี่ ได้เงินก็ไปซื้อไข่เด้อ นี่ ไปซื้อไข่มาจักแผงแหน่เด้อ
โดย
พอได้เอาไว้ถ้าต้ม ถ้าเอาไว้ทอดกินก็ยังไข่เด้
โดย
ซื้อไข่ซื้อมาม่ามาไว้แหน่เด้อ
FC เพิ่นมาถ่ายอยู่ดิ
แม่เพิ่นบ่
น่ะ แม่เพิ่นแหละนี่
สบายดี
เดินลงก่อนไหม
เออ
วางเลยลูก ไปวางเลย
นี่ครับ แม่เพิ่นโทรมาเยี่ยมนำแต่กรุงเทพฯ พอดี
ลูกชายเพิ่นอยากเบิ่งการ์ตูน
โอ้
ไปยับไปพุ่นลูก มันนอง
โทรมาประจำอยู่บ่แม่
แม่น โทรมาตลอด
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
โดย
ยับไปอีก ไปก่อนให้ผมมันนอง
โอนเงินบ่ให้ได้ใช้อยู่บ่ล่ะ
พอได้
โอ้ย อยู่เทื่อละ 200 300 คันหลายก็พัน จะได้สิได้เฮ็ดเฮือนจักเทื่อ
โอ้ย อยู่กรุงเทพฯ มันก็ อยู่กรุงเทพฯ ก็แพง
เออ เขาซื้อเนาะห้องเช่าเขาซื้อได้
แม่น บ้านก็ต้องเช่า
ถ้าว่าเฮาตกบ่อนดีก็พออยู่พอกินน่ะนะ
นี่แหละบ้านเพิ่น
บ้านก็
บ้านน้องดีนี่ครับ ยังมุง
เดี๋ยวไปพุ่นทางห้องน้ำบ่แห้งเต็ก
บ่
ลุเบิดแล้ว ลุ
ลุเบิดแล้วบ่
อยากให้ไปถ่ายเบิ่งเด้
ถ่าย
บ่แม่นแม่
หาน้องดี เดี๋ยวน้องดีเป็นสาวงามๆ ปานนี้ เดี๋ยวถ้าเอาค่าดองน้องดีก็ได้ดอก
ให้ไผสิเอาเด้ ทุกคนนี่ลูก
ไว้ มีแต่คนมักแหละผู้งามปานนี้เนาะ
สาธุ
นี่แต่นี่ถ่ายเพิ่นคราวเดียว เขาเจ้าก็ยังใจดีซื้อพัดลมมอบเงินให้ตั้งล้านกีบพู้นน่ะ
สาธุลูกเอ้ย ให้ได้คือความเว้าลูกเอ้ย
ถ้าไปทำงานบ่ได้เด้ มื้อละนี่
แม่น แม่น
นี่ครับ อันนี้เพิ่นใจดี เพิ่นมอบให้
แม่นแล้ว
เพิ่นเห็นน้องลำบาก
แม่ก็ดีใจนำหลานแล้ว
แม่เพิ่นก็ แต่ว่าพ่อแท้ๆ เพิ่นไปอยู่ไสล่ะ พ่อแท้ๆ เพิ่น
พ่อแท้ๆ ก็อยู่บ้าน
โอ้ คนบ้านนี่บ่
คนบ้านนี่ ทางออกไปนะทางน้อยเด้ ทางซ้ายมือนี่ มีร้านแปลงรถอยู่หั่นแหละ เพิ่นเอาเมียใหม่แล้ว
อ๋อ ครับ มี อยู่กับยาย
อยู่กับยาย
ครับ
ยายเลี้ยงเอา แต่เก่ากินนมป่องเด้ บ่ได้กินอีก โอ้ นมข้นนี่ ยายซื้อนมป่องให้กิน มันบ่มี
โอ้ เด้ สมว่าบ่ได้กินนมแม่ สมว่าบ่สูงปานใดเนาะ
บ่ได้กินเลย บ่ได้กินเลยนมแม่น่ะ
โอ้ ได้กินนมป่อง
บ่ได้ พ่อมันคนต่ำได
โอ้ ได้พ่อเนาะ
ได้แนวพ่อ แต่ว่าหน้าตาบ่ได้
ครับผม
มาแม่
มันจะค่ำแล้วนี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแล้ว ผมก็มามอบให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ผมเป็นสะพานบุญให้ครับ ถ้ามีหยังอยากนี่อีกก็ติดต่อมาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับผม ขอบคุณครับ อ้าว ส่ำนี้เนาะน้องดีเนาะ
โดย
เอา ขอบใจเด้อ สบายดีน้องทิพย์
สบายดี
คือแต่งโตไอ้นี่แต่บ่ฮ้อนบ่ดิ
บ่
บ่ <laughs> คือแต่งโตมิดชิดดีแท้มื้อนี้ อยู่บ้านกับไผมื้อนี้
มื้อนี้อยู่คนเดียว
บ่ พ่อแม่ไปไส
พ่อแม่อันไปนา หางก็เข้ามาแต่นา
เจ้าก็แต่เข้ามาแต่นาบ่
โดย
ไปเฮ็ดหยังแล้วอยู่นา
ไปหาหน่อไม้
ได้อยู่บ่
ได้ โดย
ได้แกงอยู่บ่
แม่น หามาแกงแล้วก็หามาเมาะนำ
บ่
โดย
เออ มื้อ
จิหล่อขายให้เขาเจ้า
ขุดจิหล่อขายนำ
โดย
ได้จักโตละขุดจิหล่อ
100 โตต่อ 50 พัน
โอ้ ซั่วจะได้ 100 โต ได้พอร้อยอยู่บ่
โดย
ป๊าด ซั่วจะได้เงิน
มื้อนี้ได้ 300 ปลาย
ได้ 300 โต
แม่น
ได้เงิน 150,000 บ่
โดย
โอ้ ขยันคักเนาะ มื้อนี้น้องทิพย์อยู่ผู้เดียวครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่น เดี๋ยวเขาเจ้าจะว่าไปเฮ็ดหยังลูกสาวเพิ่น <laughs> เดี๋ยวบ่ได้ออกจากบ้านเด้ ก็เลยลงมาถ่ายอยู่ นั่งถ่ายอยู่บ้านใต้ถุนบ้านเพิ่นนะครับ น้องทิพย์ขยันคักเนาะ น้องทิพย์เนาะ
โดย
โอ้ จะเอาไปเฮ็ดหยังล่ะเงินขายของขายเครื่องได้
เอาให้แม่
บ่
โดย
แม่เจ้าก็บ่ออกมา บ่มานาเลยบ่มื้อนี้
แม่น
นอนนาบ่ หรือจั่งใด
โดย แม่น บางทีก็เข้ามานอนเฮือน
ครับ นี่น้องทิพย์เพิ่นก็ขยันครับ ไปซอยพ่อแม่ โอ้ ไปขุดบ่แม่นจนแขนลอยพุ้นบ่ ขุด โดย ใช้เวลาโดนปานใดล่ะ
ประมาณขุดตั้งแต่เช้าก็ประมาณ 7 โมง ก็ประมาณ 8 โมงก็ได้ 300
โอ้ แต่เช้า 8 โมงบ่ได้ 300
โดย
ประมาณ 2 ชั่วโมงบ่
โดย
ขวยมันหลายปานนั้นบ่เจ้านี่
โดย
อยู่แถวใด
อยู่แถวนา แล้วก็บางทีมื้ออื่นไปหาขุดแถวกุสุม
โอ้
แม่พาไป
ไปขุดสองคนบ่นี่ได้ 300 นี่
แม่น
โอ้ นึกว่าเจ้าขุดผู้เดียว
คนเฮาขุดผู้เดียวได้ 150
โอ้ คนละครึ่งต่อกับแม่เลย
โดย
ป๊าด คือเก่งคักแท้ เป็นแต่ไปขุดมาใส่ไอ้แกงหน่อไม้แท้ มีอยู่บ่
มี
มื้อหน้าพาเฮาไปแหน่เด้อ
โดย
นี่ครับ น้องทิพย์วิถีชีวิต มื้อหน้าจะตามไปเบิ่งเพิ่นไอ้ขุดไอ้จิโปมหาหน่อไม้เนาะ
โดย
มาแกงกินเนาะ
โดย
โอ้ แกงหน่อไม้ใส่จิโปมแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เคยกินบ่
เคย
บ้านเจ้าเอิ้นหยังก็เอิ้นจิโปม บ้านเฮา จิหล่อ
โดย
บ้านเพิ่นตัวสีขาวๆเนาะ จิหล่อเนาะ
แม่น
บ้านเพิ่นเอิ้นจิหล่อครับ แต่ว่าไอ้ไทยอีสานเขาเอิ้นจิโปม ตัวสีขาวๆใหญ่ๆน่ะ
โดย
ป๊าด 100 โตต่อเท่าใดก็ 50 พัน
โดย
พู้นน่ะ ตก 50 พันก็บ่ถึง 100 ซ้ำครับ 50 พัน บ่ตกตัวละบาทซ้ำ โอ้ ขยันคักอีหลีเนาะ พู้นน่ะ เพิ่นแต่งโตมิดชิดคักมื้อนี้น่ะ สร้างบ่ฮ้อนเนาะ ข้อยละฮ้อน เอา ไอ้ยายเฒ่าเพิ่นไปไสซั่นอยู่นี่นี่
บ่ฮู้ ไปຫຼິ້นติบ่
มื้อนี้มาแจ้งข่าวน้องทิพย์ครับ มีไอ้ผู้ใหญ่ใจดีครับ จากไอ้ USA สหรัฐอเมริกาครับ มอบไอ้เงินมาให้ครับ 1 ล้านกีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 ครับผม ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้ เพิ่นได้ออกคลิปนำตุ๊กตุ๊ก family ได้ บ่มีพัดลม พัดลมใช้ดีบ่พัดลม
โดย ใช้ดี
ให้แม่ใช้นำอยู่บ่
โดย ญาติกันบางทีก็หาย
บ่
โดย
ญาติกันมันฮ้อนเด้เนาะ
แม่น เดี๋ยว บางทีก็เอาน้องมานอนนำ
บ่ น้องก็อยากนอนนำบ่ บาดได้พัดลมแล้ว
โดย ตอนบ่มีพัดลมนอนคนละทีปเลย
โอ้ โอ้ย เพิ่นอยู่สร้างอยู่ได้เนาะ เดือน 6 เดือน 7 ติ มันฮ้อนคักเนาะ เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เนาะ
แม่น
โพดคัก
ใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้ว
เออ หามีไอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสงสารอีก หาเพิ่นซื้อให้อีกจักโตก็ดีได้เนาะ
โดย
ได้ครบคนทั้งพ่อ ไอ้ทั้งแม่ทั้งไอ้น้องทิพย์เลยเนาะ
โดย
พ่อกับแม่ก็ใช้ตัวหนึ่ง น้องทิพย์ก็ได้ใช้ตัวหนึ่งก็คือจะดี แต่ขนาดจะได้ตัวน้อยๆ ก็ยังดีใจเนาะ
โดย
โตผมซื้อมาให้เพิ่นนั่น 350,000 ครับ กับ 350,000 กับ แสนหนึ่งนี่ 150 200,000 ก็ 300 300,000 ก็ 500 ประมาณ 500 กว่าบาทครับผม ตัวน้อย 350,000 แต่ว่าถ้าได้ตัวใหญ่ตัวละพันคือแฮ่งจะคักเด้เนาะ
โดย
อยากได้บ่
โดย อยากได้
นั่น น้องทิพย์เพิ่นพัดลมยังแย่งกันอยู่ แต่ว่าไอ้สาวนั่นคือจะได้คู่กันนะเนาะ บาดเนาะ เพิ่นมีตัวหนึ่งอยู่แล้วเนาะ อยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
โดย
สาวหยังก็ สาวดี
โดย
เพิ่นก็มอบให้สาวดีนำ มอบให้เจ้าแล้วก็จะไปหาสาวดี สาวดีก็ฮอดแต่มาธุระบ่
โดย
เดี๋ยวจะได้โทรนัดเพิ่นซะก่อน เอ้ย นี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดี ผมก็แลกเป็นเงินกีบ เจ้าอยากได้เป็นเงินกีบเนาะ
แม่น
ได้เป็นเงินกีบได้ 1 ล้านกีบครับ โอ้ย เอามอบให้เด้อ
โดย
นับเบิ่งกันนะ ครบบ่ เดี๋ยวว่าเฮาโกงเด้
โดย ครบ
จักใบ
10
10 ใบเป็น 1 ล้านกีบครับ ใบละแสนครับ ใบละแสน ใบหนึ่ง แสนหนึ่งก็ตกประมาณ 150 บาทนี่แหละครับ กับ 10 ใบก็เป็น 1 ล้านเนาะ
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
เคยมีคนให้เงินหลายปานนี้อยู่บ่
บ่
ปาด ครั้งแรกบ่นี่
โดย
น่ะ เห็นบ่ เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เด้อ
โดย
เจ้าจะไปเฮ็ดใช้เฮ็ดหยังแน่ล่ะนี่
อันนี้ก็สิเอาให้แม่กับพ่อแน่
โอ้ ซื้อเครื่อง เจ้าอยากได้หยังก็ เจ้าว่า เจ้าอยากซื้อหยังก็
อยากได้เสื้อกับโส้ง
คือว่าอย่างไผก็เหมือน หรือว่าอยากได้รองเท้าผู้ใดก็ เจ้านี่บ่ หรือไอ้ โดย สาวดี
ข้อย
อ๋อ เจ้า
แล้วก็สิไปซื้อเกิบนำ
โอ้ ครับ เอา สำหรับคลิปมอบเงินให้น้องทิพย์นี่ครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊ก family ครับ แล้วก็เมตตาสงสารน้องดี้เด้อครับผม ใส่โชว์เบิ่งแหน่เงิน ครับผม อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย